สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายนนทาวัฒน์บัวสอชื่อเล่นชื่อน้องกัน อยู่โรงเรียนบ้านหนองแก วันนี้จะมาอ่านคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่มีสระเอ A หนึ่งสระแอ คือแอมแคมป์ค่ายพักหรือเพิงพัก A สี่สระอา D R คือ dark มืด A สามสระอ F O L fall
Fall.
F O L fall ร่วงเหลือฤดูใบไม้ร่วง A หนึ่งสระแอ F A ช flash ไฟกระพริบ A สองสระเอ เกเอมเกม เกม A สี่สระอา A สี่สระอา เกอาเกอากาเลอาเจราชการาชโรงจอดรถ A สามสระอ เฟออ
ผิดค่ะ
เฮอ ล hall ห้องประชุม A สี่สระอา เฮ อา เท heart หัวใจ A สี่สระอา A หนึ่งสระแอ คืออาเยคายเยแอคือแยกคาแยกเรือแคนูขนาดเล็ก ของครับบ๊ายบาย